ถึงรีบไปล่ะจ๊ะเสือไพรไม่อยู่พักก่อนล่ะ
แล้วเสือไพรจะไปที่ไหนล่ะคะ
ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรติดค้างคาใจอีกต่อไปแล้ว มีโอกาสก็ได้พบกัน
เสือไพร รอข้าด้วย เกือบไม่ทันเนี่ย ข้าไปแล้วนะทุกคน โชคดีนะลุงรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆด้วยล่ะอย่าเพิ่งรีบตาย
เออขอบใจเนอะเฮ้ยปาก
จะจากกันอยู่แล้วยังไม่วายนะน้องมะลิ
นี่นะถ้าเองไม่รีบไปนะกูจะตายเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาใจเย็นใจเย็น
มะลินั่งเฉยๆสิ ยุกยิกแบบนี้เดี๋ยวก็ตกม้าก้นกบหักพอดี
ก็ข้าเมื่อยนี่นานั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วก็ไม่บอก ถ้างั้นเราพักตัวนี้ก่อนแล้วกัน
จ้ะ จริงสิเดินทางมาตั้งนานสองนานอะเสือไพรยังไม่ได้บอกข้าเลยว่าจะไปไหน
ข้าว่าจะเดินทางไปเรื่อยๆ เจอที่ไหนเหมาะก็ว่าจะลงหลักปักฐาน
ลงหลักปักฐานแล้ว ทำอะไรต่อจ๊ะ
จะชวนไอ้ยอดกับคุณไพลินมาอยู่ด้วยกันซะเลย
แล้ว ทำอะไรอีกจ๊ะ
จะชวนไอ้เรือง กับกระแตมาอยู่ด้วยกัน สองคนนี้อยู่กับข้าตั้งแต่เล็กถึงจะฝากอยู่กับไอ้ธงแต่ก็อดห่วงไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ ความจริงอ่ะข้าก็ช่วยงานเสือไพรมาก็เยอะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก็มาก ข้าว่า ข้าต้องได้รางวัลบ้างแหละ
รางวัลของเองก็ยืนอยู่นี่ไง
เสือไพร
ข้าคิดว่าจะชวนเองไปลงหลักปักฐานด้วยกัน
ลงหลักปักฐาน ในฐานะอะไรจ๊ะ
ในฐานะเมียข้าไง
ก็แค่นี้แหละ ไหนลองบอกรักข้า ให้ข้าฟังหน่อยสิ
โอ้ยไม่เอาหรอก ข้าอายุก็มากแล้วจะพูดอะไรแบบนี้อายเด็ก
เอ้า จะมีเมียเด็กไม่อาย บอกรักข้าแค่เนี้ย อายเหรอ
ข้ารักเองนะมะลิ
ข้าก็รักเสือไพรจ้ะ